พี่เฟิร์สและแบรนด์ถังถังขอแสดงความเสียใจและขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยด้วยนะคะ พี่น้องผู้ประสบภัยอยู่ที่จังหวัดเชียงรายที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้ คือตอนนี้ที่พวกเราเห็นนะคะ คือมันหนักมากจริงๆ มีทั้งผู้ป่วยติดเตียง มีสัตว์ มีเด็กด้วยนะคะ ที่หนีน้ำท่วมไม่ทัน ทางเราได้ช่วยเหลือเงินสิ่งของที่จำเป็นไปแล้วนะคะ ขอเป็นตัวแทนขอเป็นกำลังใจ และขอเป็นช่องทาง เพราะหลาย ๆ ท่านไม่รู้ว่าจะบริจาคทางช่องทางไหน เราจะทิ้งช่องทางบริจาคไว้ตามที่ต่างๆนะคะ พวกเราก็จะเป็นอีกหนึ่งเสียงเล็ก ๆนะคะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน พวกเราขอส่งกำลังใจไปให้ทุกๆท่านที่เกิดอุทกภัยตอนนี้ด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีสิ่งของจำเป็นที่พอจะช่วยบริจาคได้ 5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเลย เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อ ช่องทางทางบริจาคไว้ให้ทุกคนนะคะ ช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทย ผู้ประสบภัยที่เชียงรายด้วยค่ะ